สวัสดีพี่น้อง พามาชมบอนสีราชินีแห่งใบ นี่จ้านางออกดอกนะคะทุกคน ดูสิสองดอกเห็นไหมเนี่ย สวยมาก เคยเห็นไหมคะดอกเขานี่ค่ะ เคยเห็นไหมจ๊ะทุกคน สวยมากจ้า ทุกคนเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตดู นี่สองดอกนะคะพี่เพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ดู นี่นะจ๊ะทุกคนดู ต้นแข็งแรงมาก อาจจะมืดๆนิดนึงนะ เพราะว่าไต่ถ่ายตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้6 โมงนะคะ นี่6 โมงเช้านะคะทุกคนเนี่ย พามาชมนะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกดูดอกนาง นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือพันหกหลงนะคะทุกคน ไม้ประดับไม้มงคลไม้ ราชินีแห่งใบนะคะ ดูนี่นะคะ ทุกคนดู นี่คือดอกของนางนะคะ แต่ก็เพิ่งเคยเห็นก็เลย อยากจะให้พี่น้องได้ชม นี่สวยมากใบนางจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ลำต้นคือแข็งแรงมาก ออกดอกสองดอกนะจ๊ะทุกคน นี่มาดูกันค่ะ ดูสวยงามมาก ปลูกในกระถางนะคะนี่ค่ะ มืดๆหน่อยนะ ขออภัยนะคะ นี่ค่ะ คืออยากให้ทุกคนเห็น ก็เลยแบบว่า พามาชมค่ะ สวยงามมาก เนี่ยปลูกในกระถางนะคะ ตื่นเต้นสุดๆ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะ เราตื่นเต้นนะคะทุกคน พี่น้องเคยเห็นกันบ้างไหม นี่นะจ๊ะ ไม้ประดับไม้มงคลค่ะ โอ้ เพิ่งจะเคยเห็นดอกของนางเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆไปเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ดอกลำต้นแข็งแรงมาก นี่ นี่ส่วนใบ ใบก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่ลำต้น <laughs> สวยมาก เขาจะเป็นหัวนะคะทุกคนเนี่ย แตกกิ่งก้านสาขาออกเต็มเลย สมบูรณ์นะคะ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยเต็มเลยนะคะ ต้นวาสนา นี่ก็มีนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ดูสวยมาก นี่ก็เต็มเลย แตกออกมาเต็มเลยนะคะ ดูแลง่ายนะคะ อันเนี้ยนะ ทนแดดทนฝนนะคะทุกคน เนี่ยสวย นี่ค่ะ แตกออกเต็มเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมดอก นี่นะคะ ดอกเขา บอนสีนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า